สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ลูกกระต่ายโตขึ้นเยอะเลยค่ะ มีสามตัวนะคะเนี่ย นอนหลับปุ๋ยกันเลย อุ้ย ดุกดิกดุกดิกแล้วค่ะ ยังไม่ลืมตาเลย นะคะ ตัวใหญ่ สีสวยมากเลย คงคิดว่าเป็นแม่ค่ะ ดูสิค่ะ สีสวยมากเลย นี่ค่ะ เข้ามาเลี้ยงแม่เขา นี่ แม่กระต่าย ดูนะคะ โอเคค่ะ ปิดไว้คืน อากาศก็ยังหนาวอยู่นะคะ ไม่ได้เอาลูกไป ไม่ได้เอาลูกไป ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะ ไม่ต้องกลัว โอเค เขาคิดว่าเราเอาลูกไป ลูกยังอยู่ครบ ไม่ได้เอาไปไหน โอเค มาค่ะ วันนี้จะพาเดินดูอ่า ดอกหญ้าฟันสิงโตนะคะ สีเหลืองๆ สวยมากเลยค่ะ กินได้นะคะเนี่ย ดอกฟันสิงโต หรือว่าลูเวนซาน ดอกเขาก็ ฝรั่งที่นี่ เอ่อ หรือคนที่ เมืองนอกเขาจะเอาไปทำน้ำผึ้งกันนะคะ เขาจะเก็บดอกไป เก็บดอกเสร็จแล้วก็จะดึงเอาเฉพาะสีเหลือง ของดอกนะคะ ฐานดอกก็จะเอาทิ้ง สีเขียวก็เอาทิ้ง เอาเฉพาะดอกค่ะ ไปต้ม เคี่ยว ให้มัน ได้น้ำสีเหลืองๆ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปหน่อย แล้วก็ พอได้ที่แล้วก็ ตัก ช้อนอันนี้ออกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็เคี่ยวต่อไปให้เหนียวเหนียวข้นๆเหมือนน้ำผึ้งเลยนะคะ ใช้เวลานานมากเลยค่ะ เราลองเข้าไปดูใน YouTube มา ที่เขาทำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มีสรรพคุณหลายอย่างนะคะ หญ้าฟันสิงโต หรือว่าลูเวนซาน ภาษาเยอรมันเรียก กอนี้ดอกใหญ่มากเลยค่ะ สวย เป็นพุ่ม เดี๋ยวขยายให้ดูนะคะ โอเคค่ะ จะเต็มสนามหญ้าเลยค่ะ นะคะ ปีนี้มีไม่เยอะค่ะ มีนิดหน่อย ค่ะ ยังขึ้นไม่เยอะ ฝนไม่ค่อยตกด้วยค่ะ นี่ค่ะ ดอกเขา สวยมากเลย ก็จะคล้ายๆกับเบญจมาศบ้านเรานะคะ อันนี้จะเป็นช่อไข่ช่อมัน ดูนะคะ กอหนึ่งก็จะมีหลายดอกนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกเขาก็จะขึ้นมาอีกเรื่อยๆ เยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ นี่ นี่ดอกตูมเขา ดอกตูมเขาก็ไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะคะ ดูค่ะ ดูนะคะ แล้วเราจะให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือเอ่อ ผักติ้วฝรั่งนะคะ เปรี้ยวๆค่ะ นี่ค่ะ นี่สมุนไพร นี่ก็จะเป็นผักติ้วฝรั่งนะคะ เขาเรียกว่าเออ เซา อืม เราก็ไม่แน่ใจนะคะ เซาเคอร์ เซาเคอร์อัมเฟอร์ หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจค่ะ ดูนะคะ จะออกเปรี้ยวๆหน่อยค่ะต้นนี้ ใน ร้านค้าก็มีเม็ดเขาขายนะคะ อันนี้ เขามีเม็ดขายอยู่ โอเค เราไปเดินดูดอกทิวลิปกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะ สภาพบริเวณรอบๆบ้าน ดูนะคะ อาจจะมีแดดหน่อย นี่ก็จะเป็นคอกไก่ที่เราไปเลี้ยงไก่ ก็จะเป็นที่ที่เราเตรียมไว้ปลูกผัก นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ ด้านหลังบ้าน อันนี้ก็จะเป็นแปลง ที่ปลูกหญ้าคลุมไว้นี่ก็จะเป็นปลูกหอมใหญ่นะคะ แล้วก็ที่ทำร่องไว้นั่นก็เป็นมันฝรั่ง ปลูกมันฝรั่ง สองสี่ค่ะ ไปค่ะไปดูดอกทิวลิปกันดีกว่า นี่ค่ะ ดอกทิวลิป ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะคะเนี่ย ดอกทิวลิป ดอกพิมโรส นี่ค่ะ ทิวลิปสีแดง นะคะ อันนี้ใบ ลักษณะใบเขาก็จะลายๆหน่อยนะ เป็นสีนี้ แล้วดอกก็เป็นสีแดง แต่ว่าเสียดาย แมงกิน ดอกนี้ก็ไม่สมบูรณ์แมงกินอีก ปีนี้คงจะไม่ได้เม็ดเขาค่ะ แต่ว่าเราจะขยายหัวเขานะคะ ไปดูอีกที่หนึ่งค่ะ เดินไปเรื่อยๆเลยค่ะ เดินมาทางหน้าบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นทิวลิป สีเหลืองนะคะ เราไปดูตรงหลังคอก ที่เรา ฟืนนะคะ ไปก่อไฟหน้าหนาว วันนี้ก็ยังหนาวอยู่นะคะแต่ว่าก็ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วค่ะมีแดดออก <coughs> ไปดูกัน นี่ค่ะ ทิวลิป ดอกนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นสีอะไรสีขาวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่ค่ะ จะมีอยู่สามกอนะคะ นี่เป็นสีแดงนะคะ สี่กอนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยค่ะเดี๋ยวปีนี้เราจะขยายนะคะนี่ค่ะสีแดง แดงสวยมากเลย นี่ก็จะ เขาจะเกิดดอกไม่หมดนะคะก็จะมีใบซะเยอะ ต้นนี้กลุ่มนี้ก็จะมีสามดอก ดูกลุ่มนี้สิคะ ใบเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่ามีดอกเดียว ดูข้างในเขานะคะ ข้างในเขาหลายหัวมากเลยค่ะเนี่ย เยอะมากเลยหลายหัวเราต้องมาแยกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอให้ดอกเขาออกให้หมดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะแยก ดูสิคะ เยอะมากเลย อันนี้ก็ใบยาวมากเลยนะคะเนี่ย ใบโคคุสค่ะ ดอกโคคุสแต่ว่าเขา เอ่อบานไปหมดแล้วเหลือแต่ใบนะคะ นี่ด้วยค่ะโคคุสสีส้ม โอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันตรงช่วงนี้ นี่ก็จะเป็นพิมพ์โรสป่านะคะ หรือว่าสลูเซอร์บูมัน นี่ค่ะ เดือนเมษายนนี้ดอกไม้เหลืองๆก็จะบานเยอะเลยนะคะมีเยอะมากเลยค่ะดอกไม้เหลืองๆ โอเค ไปค่ะ นี่ก็จะเป็น กระเทียมป่าเรานะคะ นี่ค่ะออกดอกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเม็ดตรงนี้นะคะแล้วก็ไปหว่านใหม่อีก เป็นกระเทียมป่าหรือว่าแบนเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีอยู่ ก็ไม่เยอะนะคะตรงนี้ก็มีอยู่ จะมีเป็นไม่เป็นกลุ่มค่ะ เดี๋ยวเราจะ ปลูกใหม่นะคะทำ ที่ปลูกดีๆเดี๋ยวรอให้เขาเอ่อ แห้งให้หมดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไปดูทิวลิปอีกกลุ่มหนึ่ง มาค่ะ มาจบที่ทิวลิปกลุ่มนี้ดีกว่า ที่เราถ่ายไปแล้วนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ ทิวลิป สีเหลืองกับสีแดงลาย ดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย